คุณกำลังอยู่กับไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวที่ชายคนหนึ่งที่พบไททานิกเริ่มค้นเกาะในแปซิฟิกเพื่อไขปริศนาการสูญหายอย่างไร้ร่องรอยของอมีเลีย แอร์ฮาร์ตขณะบินรอบโลกครับ การหายตัวไปของอมีเลีย แอร์ฮาร์ตเป็นที่สนใจของผู้คนทั่วโลกมานานหลายทศวรรษและมีหลากหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอในปี 1937 แอร์ฮาร์ตนักบินชาวอเมริกันสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยขณะพยายามทำการบินรอบโลกล่าสุดปฏิบัติการค้นหาซากเครื่องบินและร่องรอยของเธอได้เริ่มขึ้นอีกครั้งที่เกาะนิกุมาโรโระเกาะเล็กๆในมหาสมุทรแปซิฟิกคณะสำรวจนำโดยบุคคลในตำนานอีกคนหนึ่งก็คือโรเบิร์ตบัลลาร์ดชายผู้ค้นพบซากเรือไททานิกเขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่หลังจากที่มีผู้ล้มเหลวมาแล้วจำนวนมากแม้ว่านายบัลลาร์ดจะดูมีความหวังแต่ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแอร์ฮาร์ตหลายคนยังคงไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอได้อมีเลีย แอร์ฮาร์ตไม่เพียงแต่เป็นบุคคลที่โด่งดังในวงการบินของโลกแต่เธอยังเป็นผู้มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมด้วยในฐานะนักบินยุคบุกเบิกเธอกลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่บินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกโดยไม่หยุดพักเพียงลำพังได้สำเร็จในปี 1932 อีก 5 ปีต่อมาเธอเริ่มภารกิจบินรอบโลกซึ่งหากสำเร็จคงจะกลายเป็นตำนานระดับโลก การเดินทางของเธอได้รับความสนใจเป็นอย่างมากมีสื่อจากทุกประเทศที่เธอเดินทางผ่านติดตามรายงานข่าวของเธอทำให้เธอกลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกดอโรธี คอกรัน ภัณฑารักษ์ที่แผนกการบินพิพิธภัณฑ์การบินและอวกาศแห่งชาติสมิธโซเนียนของสหรัฐกล่าวว่าแอร์ฮาร์ตเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ได้รับความชื่นชอบมากที่สุดในช่วงทศวรรษ 1930 เธอเป็นนักบินที่สร้างสถิติและเป็นผู้หญิงประสบความสำเร็จในการทำอาชีพในวงการการบินในฐานะที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในวงการที่เต็มไปด้วยผู้ชายเธอออกเดินทางจากชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐไปยังบราซิลบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกแอฟริกาตะวันออกกลางอินเดียอินโดนีเซียออสเตรเลียและไปถึงปาปัวนิวกินีจากจุดนั้นเธอเหลือเพียงข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกเท่านั้นเธอต้องหยุดแวะเติมเชื้อเพลิงอีกหนึ่งครั้งแล้วเธอก็จะเดินทางถึงฮาวายจากนั้นก็จะเดินทางกลับถึงแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐแต่หลังจากที่เธอบินขึ้นจากเมืองเลไปปาปัวเธอก็ไปไม่ถึงจุดหมายต่อไปของเธอบนเกาะฮาวแลนด์ในแปซิฟิกยังไม่เคยมีใครพิสูจน์เรื่องราวที่เกิดกับเธอได้ การสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยของเธอยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องราวลึกลับที่สุดตลอดกาลเรื่องหนึ่ง คอกรันกล่าว ทางด้านโรเบิร์ตบัลลาร์ดเป็นนักสมุทรศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่ง การค้นพบซากเรือไททานิกไม่ใช่ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ครั้งเดียวของเขา ชายวัย 77 ปีผู้นี้ยังเคยค้นพบเรือบิสมาร์ก เรือในตำนานของนาซี ในมหาสมุทรแอตแลนติก และซากเรืออีกนับไม่ถ้วนทั่วโลก นายบัลลาร์ดระบุผ่านทางเว็บไซต์ที่เผยแพร่เรื่องราวการออกเดินทางด้วยเรืออติลูสของเขาว่า ผมสนใจเรื่องราวของอมีเลียแอร์ฮาร์ตมาโดยตลอด เพราะว่าเธอได้ทำให้ผู้คนทั่วโลกตกตะลึง ด้วยการทำในสิ่งที่ทุกคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เหมือนกับที่ผมได้พยายามทำมาตลอดอาชีพของผม ในฐานะนักสำรวจทะเลลึก การสำรวจเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมปี 2019 ที่ผ่านมา ได้รับการสนับสนุนโดยช่อง National Geographic และจะถูกทำเป็นสารคดีออกอากาศทางโทรทัศน์ ทางช่องหวังว่าการสำรวจนี้จะค้นพบสิ่งที่ผู้คนเฝ้ารอกันมานาน และเป็นผลงานชิ้นเอกทางโทรทัศน์ ผมเป็นนักล่า คุณต้องทำตัวเป็นเหยื่อที่คุณกำลังล่า นายบัลลาร์ดกล่าวกับทางช่อง National Geographic ผมเข้าไปนั่งในห้องนักบิน และเริ่มทำตัวเป็นอมีเลีย เกาะในแปซิฟิก แล้วจะเริ่มตามหาแอร์ฮาร์ตและเครื่องบินของเธอจากที่ไหน ภารกิจนี้มุ่งหน้าไปที่เกาะนิกุมาโรโรเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งกลางมหาสมุทรแปซิฟิก แอร์ฮาร์ตมีกำหนดเดินทางถึงเกาะฮาวแลนด์ในวันที่ 2 กรกฎาคมปี 1937 เพื่อเติมเชื้อเพลิง เรือของยามชายฝั่งสหรัฐลำหนึ่งที่ถูกส่งออกไปเพื่อให้ความช่วยเหลือเธอกำลังรออยู่แล้วตามเวลา แต่เครื่องบินล็อกฮีดเอ็กตราของเธอก็ไม่ปรากฏมาบนท้องฟ้า ตอนนั้นแอร์ฮาร์ตกำลังบินมาพร้อมกับเฟรดนูนาน ผู้นำทางที่ทุ่มเทกับภารกิจนี้ ทั้งสองคนส่งข้อความบอกว่าพวกเขากำลังเข้าใกล้แต่น้ำมันกำลังจะหมด ข้อความทางวิทยุข้อความสุดท้ายของพวกเขาระบุว่าพวกเขากำลังบินอยู่เหนือเส้นทางการบินไปตามแนวที่เกาะฮาวแลนด์ตั้งอยู่ จากนั้นก็เงียบหายไป แต่ในเส้นทางบินเดียวกันนั้นไปทางตะวันตกเฉียงใต้จะไปถึงเกาะนิกูมาโรโรซึ่งอยู่ห่างจากเกาะฮาวแลนด์ราว 648 กิโลเมตร ทำให้มีการคาดกันว่าพวกเขาอาจจะเลยเกาะฮาวแลนด์ไปและลงจอดบนเกาะแนวปะการังของเกาะนิกุมาโรโรในช่วงที่น้ำลด ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง พวกเขามีเวลาเพียงแค่ 2-3 วันเท่านั้น บนเกาะเล็กๆนั้นไม่มีน้ำจืด และพวกเขาก็คงจะเสียชีวิตจากการติดเกาะ ทฤษฎีและการคาดเดา การสูญหายของแอร์ฮาร์ตทำให้มีปฏิบัติการค้นหาขึ้นทันที โดยมีกองทัพเรือสหรัฐและหน่วยงานยามชายฝั่งสหรัฐเข้าร่วม แต่ไม่พบร่องรอยใดๆ ผู้ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแอร์ฮาร์ตมากที่สุดหลายคน เห็นตรงกันว่าเครื่องบินตกลงในทะเลที่ไหนสักแห่งใกล้กับเกาะฮาวแลนด์ แต่ถ้าเครื่องบินไม่ได้ตกล่ะ ยังมีอีกหลายทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องนี้ บางเรื่องก็ดูค่อนข้างแปลกประหลาด แต่ผู้ที่ค้นหาแอร์ฮาร์ตไม่ให้ความเชื่อถือกับทฤษฎีเหล่านี้ ทฤษฎีหนึ่งบอกว่าแอร์ฮาร์ตเดินทางเลี้ยวกลับขึ้นเหนือ แล้วก็ไปลงที่เกาะมาแชล ซึ่งเธอก็ถูกญี่ปุ่นจับตัวไว้ แล้วก็อาจจะถูกบังคับให้ทำงานโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ในปี 2017 มีภาพที่ระบุว่าเป็นแอร์ฮาร์ตและนูนานอยู่ที่ท่าเรือบนเกาะมาแชล กลายเป็นข่าวใหญ่หลายแหล่ง แต่เบาะแสนั้นก็ดูลางเลือนจนไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานอันนำไปสู่ข้อสรุปของเหตุการณ์ได้ นอกจากนี้ก็ไม่มีหลักฐานใดๆจากทางญี่ปุ่นสนับสนุนข้อกล่าวอ้างนี้ ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งระบุว่าแอร์ฮาร์ตเดินทางกลับไปยังสหรัฐน่าจะหลังจากที่ถูกญี่ปุ่นควบคุมตัวไว้ช่วงหนึ่ง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสงบ โดยใช้ชื่อปลอมอยู่ที่ไหนสักแห่งในรัฐนิวเจอร์ซีย์ แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือสนับสนุนทฤษฎีนี้เช่นกัน ทฤษฎีที่ว่าเดินทางมายังเกาะนิกุมาโรโรดูเหมือนจะมีผู้เชื่อถือมากกว่า โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทฤษฎีดูเหมือนจะน่าเชื่อถือมากขึ้น หลังจากปรากฏภาพลางเลือนของสิ่งที่ดูเหมือนชิ้นส่วนของเครื่องบินอยู่บนแนวปะการังจุดตั้งแคมป์ที่ถูกทิ้งร้าง และกระดูกมนุษย์ที่บางคนเชื่อว่าอาจจะเป็นของแอร์ฮาร์ต กระดูกดังกล่าวซึ่งถูกพบในช่วงทศวรรษ 1940 ตอนแรกถูกวิเคราะห์ว่าเป็นกระดูกของผู้ชาย จากนั้นกระดูกเหล่านี้ได้สูญหายไป เหลือแต่เพียงภาพถ่าย ซึ่งการวิเคราะห์ภาพถ่ายเหล่านี้ของทางนิติเวชระบุว่ากระดูกน่าจะเป็นของผู้หญิงที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของชาวยุโรป นั่นหมายความว่าอาจจะตรงกับรูปร่างของอมีเลีย แอร์ฮาร์ต ริก กิเลสปี หัวหน้ากลุ่มกู้เครื่องบินประวัติศาสตร์ระหว่างประเทศ สนับสนุนทฤษฎีเกาะนิกูมาโรโรอย่างชัดเจน เขาเคยไปที่เกาะแห่งนี้ด้วยตัวเองหลายครั้ง และบอกกับ BBC ว่ากลุ่มของเขาพบหลักฐานที่บ่งบอกว่ามีผู้หญิงอเมริกันในช่วงทศวรรษ 1930 เขาบอกด้วยว่ามีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือหลายครั้งเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ หลังจากที่แอร์ฮาร์ตหายตัวไป ซึ่งเขาเชื่อว่าสัญญาณเหล่านั้นน่าจะมาจากแอร์ฮาร์ตและนูนาน ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมามีการค้นหาขนาดใหญ่เกิดขึ้นแล้วหลายครั้งในทะเลรอบๆเกาะฮาวแลนด์ แต่ก็ไม่พบเครื่องบิน นายกิเลสปี้อธิบายว่าความพยายามในการไขปริศนาได้รับความสนใจจากสื่อเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ละครั้งที่ความพยายามเหล่านั้นหาหลักฐานที่จับต้องได้ไม่พบ ปริศนานี้ก็ยังโด่งดังและดึงดูดให้มีคนที่อยากจะเป็นคนที่ค้นพบอเมเลียเพิ่มขึ้น มันคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆที่น่าสนใจมาก โอกาสในการไขปริศนา นายบัลลาดจะเป็นผู้นำในปฏิบัติการค้นหาครั้งใหญ่นี้ กลุ่มหนึ่งจะปูพรมค้นหาเบาะแสต่างๆบนเกาะนี้ รวมถึงจุดตั้งแคมป์ที่เป็นไปได้ กระดูกหรือวัตถุอื่นๆ กลุ่มที่2นำโดยนายบัลลาดเองจะค้นหาเครื่องบินในทะเล ถ้าเครื่องบินของแอร์ฮาร์ตและนูนานแล่นลงกระแทกกับแนวปะการัง เครื่องบินของพวกเขาก็น่าจะถูกพัดออกสู่ทะเลในเวลาไม่นานหลังจากน้ำขึ้น ภารกิจนี้จะใช้เทคโนโลยีนำสมัยที่สุดในการร่างแผนที่ท้องทะเล ในจำนวนเทคโนโลยีเหล่านั้น นายบัลลาดจะใช้เรือดำน้ำที่ไม่ใช้คนขับ ที่สามารถลงไปสำรวจได้ถึงระดับความลึก 3,962 เมตร แต่ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแอร์ฮาร์ตหลายคนเกรงว่าภารกิจใหญ่ของนายบัลลาดอาจจะจบลงตั้งแต่ตอนเริ่มต้น ซูซานบัตเลอร์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแอร์ฮาร์ตและผู้เขียนชีวประวัติของเธอกล่าวกับ BBC ว่าฉันไม่คิดว่าเครื่องบินอยู่ใกล้กับเกาะนิกุมาโรโร เครื่องบินที่ทะยานขึ้นจากเรือ USS Colorado บินผ่านเกาะนั้นในช่วง 2-3 วัน หลังจากที่เธอจะหายตัวไป นักบินไม่เห็นกิจกรรมใดๆเกิดขึ้นที่นั่น เธอกล่าวถึงทฤษฎีเกาะนิกุมาโรโรของนายกิเลสปี้อย่างตรงไปตรงมาเป็นเรื่องไร้สาระ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับจากสาธารณชน National Geographic ก็เชื่อเขาทุกครั้ง เหมือนกับหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆ ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆเห็นด้วยว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่แอร์ฮาร์ตจะไปถึงเกาะเล็กๆแห่งนั้น คอกรันจากสมิธโซเนียนบอกว่าตอนที่เธอเข้าใกล้เกาะฮาวแลนด์ สัญญาณวิทยุของเธอชัดเจนขึ้น เธอน่าจะอยู่ภายในระยะ 50 ไมล์ หรือประมาณ 80 กิโลเมตร เธอและนูนานคิดว่าพวกเขาเข้าใกล้เรือของยามชายฝั่งสหรัฐแล้ว เธอสรุปว่าพวกเขาก็เลยใช้เชื้อเพลิงจนหมดในช่วงที่เข้าใกล้เกาะฮาวแลนด์ เธอบอกว่านายกิเลสปี้และ TIGHAR แทบไม่พบหลักฐานว่ามีคนหรือสิ่งของต่างๆ รอบเกาะนิกุมาโรโร และอันที่จริงแล้วมีคนอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ในหลายช่วงเวลา และเรือหลายลำก็เคยอับปางใกล้กับเกาะนี้ด้วย อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เคยพบหลักฐานที่เกี่ยวกับแอร์ฮาร์ตนูนานหรือเครื่องบินของพวกเขาเลย ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมการค้นพบหรือการถ่ายภาพของพวกเขาจึงมีน้ำหนักกว่าบันทึกของการทหารอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ